คิมมินแจตรวจร่างกายผ่านเตรียมเซ็นบาเยิร์น คิมมินแจเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จในขั้นตอนการตรวจร่างกายกับบาเยิร์นมิวนิคแล้ว พร้อมเซ็นสัญญาในไม่ช้านี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนผู้เชี่ยวชาญตลาดซื้อขายนักเตะรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิคกำลังจะเซ็นสัญญากับคิมมินแจ ปราการหลังนาโปลีภายหลังการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรมาโนระบุว่าบาเยิร์นมิวนิคจะจ่ายค่าตัวของคิมมินแจให้นาโปลีตามค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโร โดยเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเกาหลีใต้จะเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปี อยู่ในถิ่นอัลลิอันอารีนาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด จากนั้นรอแค่แชมป์บุนเดสลีกาประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นเอง สำหรับคิมมินแจวัย ยี่สิบหก ปีเพิ่งย้ายจากเฟเนบาเช่มาอยู่กับนาโปลีด้วยค่าตัว สิบแปดจุดห้า ล้านยูโร ได้เพียงแค่ปีเดียวประสบความสำเร็จอย่างมากในเซเรียอา ก่อนหน้านี้มีข่าวจากสื่ออิตาลีมันติโนเมื่อเดือนพฤษภาคมระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงคว้าตัวคิมมินแจได้แล้ว และกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ก็ปรารถนาย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วย แต่กลับเป็นเรื่องไม่จริงนะครับ เป็นข่าว fake news นั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของคิมมินแจกับบาเยิร์นมิวนิคนะครับ ของมันต้องมี